สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาเที่ยวสวนครัว ของแม่เราเอง เดี๋ยวจะพาชมนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ปลูกกินเองนะคะ ที่บ้าน ถั่วนี่เก็บใกล้จะหมดแล้วเนี่ย อันนี้พริกนะคะกำลังออก มีโรคด้วย มันเป็น อะไรเนี่ย มีหนอนมีเพลี้ยเนาะ นี่ ต้นผักขะแยงนะจ๊ะนี่ ผักขะแยง ใส่แกงหน่อไม้ งามคัก ซื้อก็ขายขอก็ให้ด้วยแนวนี้ ผักอีตู ใบแมงลักเนาะ มะเขือเทศก็มีกำลังเป็นดอก ถั่วฝักยาว กำลังออกดอก เดี๋ยวให้ดูไกลๆ ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดกินสด กำลังเป็นฝัก นี่ โดนฝน งาม ท่วมหัวแล้วเนี่ย
เราแค่ยืนยางพอเพียง
ผักบุ้งค่ะ ดินนี่ก็ไม่ใช่ดินดีอะไรมากมายนะคะ เป็นหินด้วยซ้ำ
ไปหนทางพ่อหมู
มีแต่หิน
ยืนยางพอเพียง
แต่ก็ อาศัยใส่ปุ๋ย ใส่ขี้วัว ก็งามอยู่นะ
ไปเจอ
ต่อไปก็จะเป็น แตงนะคะ
เออ
แตง นี่
เอาไป
มาแล้วไอ้มันลูกคือก็โผล่นี่เลย
มีลูกแล้ว
เจอ
นี่
เดี๋ยวจะคุกกะ
มะเขือเทศก็กำลังมี ออกลูกแล้วด้วยนี่
เขาก็ไม่อยู่
บอกว่าคุยถูกโทรศัพท์
อ๋อ
กำลังงามเนาะนี่เนาะ
โทรศัพท์ก็ถึง
ทั้งผักอีตู่เพิ่นเขาแต่หดน้ำหั่น
โอ้ย
ผักบุ้งเพิ่นเพิ่งเก็บ
เก็บ
แบ่งขายไปมื้อเช้านี้
อยู่อย่างพอเพียงว่าซั่น บ่แม่นเฮ็ดร่ำเฮ็ดรวยดอกเฮ็ดแต่พอได้กิน มันกำลังถือกันนะมันกำลังถือคือ เทียนอันนี้เทียน
อันนี้แต่กี้มันเป็น ข้างหมักอันหมักน้ำหมักน้ำเต้า
อย่างนั้น
ตอนนี้มันเบิดแล้ว แม่เพิ่นก็ปล่อยเบิดแล้วนี่
โอ้จะแหงค่ะ
อันนี้บักแตง เพียลงให้เป็นแนวนี้
เว็บคนอาทิตย์อยู่ นกนี่
แม่อันนี้ต้นอิหยังเกาะ
ต้นผักแพรว
เออต้นผักแพรว งามคักงามแน่ พุ่น งามคัก นี่ก็บักเขือ มีทุกอย่างเลยสวนนี่
อยู่อย่างพอเพียง
เขือฟักทอง มีหมด
มะเขือกำลังเก็บบักเขือกันอยู่ เจ้าของสวนเพิ่นสองเฒ่า หันหน้ามาแหน่
มังกร
นี่เจ้าของสวน <laughs> ยายผากับยายหาสองสีพี่น้อง
บ่น่า
เขาไปใส่เดี๋ยวนี้ วิดีโอไปไหน
ลงยูทูบไปนะเบิ่งเอา
จะไปฝึกที่
เอ้าจะเบิ่ง YouTube บ่คุมื้อ เออ ไปเบิ่งไอ้ ที่ไอ้ มันแก้วมันเกลือมันก็คือเป็นตัว
เขาปลูกมันแต่วันนี้เห็นเขาปลูกมันแตง
นี่เพิ่นก็ปลูกต้น
นะยูทูบนั่นนะ
หมกม่วงเนาะ
จะเบิ่งคุมื้อ
ต้นหมกม่วงบักมี่ ปลูก แซมๆกัน
ฮะ
นี่เบิ่ง
แห้งคักแห้งยังวะ
หมกบวบ
เออ
หมกบวบเพิ่น
บ่ได้บ่ได้เขาลง YouTube อยู่
หมกบวบ ดอกแคก็มี
ถ่าย YouTube ไปเฝ้าสวน เออน้อง
แก้วมังกรก็มีเด้อค่ะ
ตายบอกผู้เดียว
แก้วมังกรเพิ่น เพิ่งจะปลูกเนาะค่ะ เพิ่นก็ปลูก แม่บักน้ำเลยเนาะนี่เนาะ
อิหยังบุ
ฟักทอง
อ้าวผัก มะอื้อซะ
เออมาเยอะ
นี่บักอื้อกำลังเป็นดอก เดี๋ยวสิเบิ่งภาพไกลๆงามคัก งามคักบักเขือมัน อันนี้เพิ่นก็ปลูกมันแก้วเนาะมันเทศน่ะ เพิ่นขุดไปแล้วล่ะรอบหนึ่ง มันกำลังปลูกใหม่ กำลังปลูกใหม่ เพิ่นก็บ่ได้ปลูกหลายเนาะค่ะ เน้นอาศัยปลูกไว้กินมากกว่า
ตายค่ะ
มะเขือ
แบ่งไปแบ่งมา
หัวสิงไคเนาะตะไคร้ นี่ก็บักบวบ บักบวบเหลี่ยมนะคะ ก็เป็นหน่วยบางแล้วล่ะ กำลังออกดอกหลาย งามอยู่เด้อค่ะ ขนาดดินบ่ได้ดีมากมายอิหยัง ดินแบบเป็นดินที่เขาขุดสระแล้วเอาดินมาลงอะ จะมีหินนำแหน่ มีดินทราย มีหยังนะคะ ส่วนมากก็เอาขี้งัวขี้ควายมาใส่เอา เบิ่งรวมๆ ก็โอเคนะคะ ไปปลูกไว้กิน เน้นกิน เหลือก็ขายแหน่ แจกแหน่ ธรรมดานำบ้านนอกเรา มื้อนี้ก็พามาชมสวนซื่อๆ เนาะ ก็บ่ได้มีหยังหลาย บ่ได้ซื้อกิน คลิปนี้ก็จะขอจบเพียงแค่นี้เนาะ สวัสดีค่ะ